พลังความอยากรู้นะคะทำจิตใจเราให้ปั่นป่วนฟุ้งซ่านนะคะและอย่าไปดูถูกนะมันมีอำนาจมากเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะคนที่อยากรู้เรื่องเทพเรื่องอดีตชาติเรื่องมิติลี้ลับเนี่ยโอ้ทรมานใจนะบางคนก็ต้องไปแสวงหาผู้รู้นะคะไปตามจังหวัดต่างๆไปหาพระเกจิเนี่ยเห็นไหมคะว่าโอ้โหมันมีพลังงานขับเคลื่อนให้เราต้องไปทำตามปัญหาความอยากรู้นะคะความสงสัยวิจิกิจฉาอย่างเงี้ยนะคะโอ้มันใช้เวลานะคะซึ่งพี่มิ้นเคยอยู่ในโหมดที่เป็นอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะโอ้นะคะแต่ตอนนี้โล่งอกแล้วนะคะเราเข้าใจแล้วนะคะแล้วเราขอมาฝึกนะคะไอ้ตัวจิตที่มันจะมีกำลังศักยภาพพอที่จะวางความสงสัยนะคะในสิ่งที่รู้ได้ยากเห็นได้ยากนะคะอย่างเงี้ยนะคะเราก็ รู้ไปแล้วยังไงต่อมันไม่มีวันสิ้นสุดอะนะคะมันไม่มีวันจบอะนะคะแล้วก็เราพอเราฝึกจิตมาอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเรียบเรียงความจำเป็นนะคะว่าสิ่งที่จะให้ประโยชน์กับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยอะไรมากกว่ากันอะไรที่มันสอดคล้องกับศักยภาพเราไม่ทำให้ตัวเองเครียดเกินไปในการต้องเพ่งต้องนิมิตต้องอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะคะพอเราฝึกจิตแล้วมันก็ผ่อนคลายไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะไม่เก่งไม่เป็นไรไม่วิเศษไม่เป็นไรนะคะอย่างเงี้ยแต่ขอแบบมีสติที่จะเท่าทันแล้วก็สลัดสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ในจิตใจความหนักหน่วงในจิตใจดีกว่านะคะอย่างเนี้ยอันนี้พี่มินก็เลือกทางแบบนี้นะคะ ทางที่แบบก็มีท่าน แล้วก็เราก็รักท่านแต่เราขออยู่ในตรงจุดที่เราโอเคในตรงจุดที่เราไม่เหนื่อยเกินไปตรงจิตที่เราพอจะรับรู้ได้ไม่มากไม่ทั้งหมดไม่เป็นไรนะคะแค่เนี้ยพอละเพราะพี่มิ้นก็มีความเชื่อว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบบุญนะคะชอบให้คนปฏิบัติรู้แค่เนี้ยแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปเท่านั้นเองแล้วท่านจะช่วยเมื่อไหร่อะไรต่างๆนานา แล้วแต่เหตุปัจจัยนะคะก็วางแค่เนี้ยแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปเท่านั้นเองแล้วพี่มิ้นก็มีความสุขมากขึ้นนะคะกับการอยู่ตรงนี้กับการจำกัดขอบเขตนะคะกับสิ่งที่อยากรู้เรื่องพวกนี้นะคะอันนี้ก็แบ่งปันประสบการณ์ค่ะ